นี่จะมาโผล่อยู่ที่ราชวงศ์ซ่งแล้วเนี่ย สรุปคือไม่ใช่ถ่ายหนัง ไม่ใช่ความฝัน และไม่ใช่ภาพหลอน แล้วฟินิกซ์ล่ะ ไปอยู่อีกมิติหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ใต้เท้าเปาใต้เท้าเปากลับมาเถอะใต้เท้าเปา
เท้าโอ้ยเอาอะไรเนี่ยโอ้โหขอเวลาดราม่าหน่อยก็ไม่ได้จ้าโอ้โห
ใต้เท้าเปา
อ๋อแต่เท้าเปา
เย้ยโอ้โหโอ้ย
ฮะ
โอ้
ใต้เท้าเปา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใต้เท้าเปา
เท้าวิ่งสิครับเท้า
ใต้เท้าเปา
แต่เท้าเปา รีบกลับไปไต่สวนคดีเถอะ
ใต้เท้าเปาเพื่อไล่ผีให้ท่านแล้วหมอลำเล่นหมาดำสดๆ
เดี๋ยวใจเย็นพ่อหนุ่มค่อยๆพูดก็ได้ผีที่เข้าสิงน่ะ มันไปแล้วไม่ต้องสาดเลือดหมาดำใส่นะใจเย็นๆสตินะสติ
เออเออเออ
ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นกลับไปที่ศาลไต่สวนคดีต่อไปไปไปโกโก้
อ๋ออ๋อ ท่านท่าจะดีขึ้นแล้วนะ
ศาลไคฟง
เสียงกระหึ่มมาก
อืม เออ อืม อืม
ยังไงคะ
อืม
อืม เอ๊ะ
ว่าจังได
เออ เอ
แปลกๆอยู่
เราก็ไปขึ้นศาลออกจะบ่อยแต่ศาลไคฟงเราไม่เคยมาไม่รู้ต้องทำยังไงอะสิ นี่ท่านกงซุนต้องทำยังไงต่อไม่มองอีกกระซิบหน่อยได้ไหมยังไม่มองอีกนี่นี่ นั่งนิ่งเอา ไปช่วยเลย ไปไปไป
ยังไงคะใต้เท้าท่านเป่า
เปามองบนอีกแล้ว
มันวางมันวันนี่แน่
เปิดศา
อ๋ออ๋อ
ล
ในที่สุด
ได้เหรอ
เบิกตัวพยานทั้งหลาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
定或是互相牵引，能梦里热吻，睡眠成毒瘾。